ครับหลวงตาครับวันนี้เอากำลังใจอะไรมาให้ทหารหาญบ้างครับตาครับ
อ่า หลวงตาเป็นตัวแทนเนาะของคนไทยที่เอาหัวใจมาให้ทหารเป็นกำลังใจให้ทหารเนาะ อ่าสำหรับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะมันก็เป็นกำลังใจเนาะวันแต่ว่าเราหัวใจนี่แหละมาให้กันเป็นกำลังใจ
พี่ยื่นมาช่องสามเกิน
กำลังใจนำหัวใจเนาะเราคนไทยรู้รักสามัคคีเนาะหลวงตาเป็นพระอ่าบางทีเขาบอกว่าเออหลวงตาอาจจะยุ่งการเมืองหลวงตาไม่ได้ยุ่งการเมืองแต่หลวงตาเป็นคนเป็นพระไทยเนาะ
บอกแล้วแกก็ไม่รีบ
เลือดไทยเนาะ
ถ้าเป็น
เออเนาะ
เริ่มเลย
ยินดีเนาะอ่าถ้าเขาให้กูรบได้กูก็จะรบอยู่เนี่ย <laughs> จริงๆนะเพราะหัวใจเราอ่าอ่าเป็นสีเดียวกันเนาะเราเป็นคนไทยเนาะอ่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะพวกเราเทิดทูนไว้เนาะ อ่ามีแค่นี้แหละ
ครับหลวงตาครับจากที่ตอนนี้เนี่ย พุทธศาสนิกชนของเขมรเอง บุกไปปราสาทไปวุ่นวายอยู่ตรงนั้นตลอดในฐานะที่หลวงตาเห็นภาพตรงนั้นเนี่ยมองยังไง
อ๋อธรรมดาธรรมดานานมาแล้วเนาะอ่าไม่ว่าทางไหนเขาก็ยุ่งมาหมดแหละแต่หลวงตาไม่ยุ่งนะ แต่หลวงตามาให้กำลังใจเฉยๆไม่ยุ่งไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้เลยเนาะอ่าหลวงตาอยากไม่ไม่อยากให้อ่าทะเลาะกันด้วยซ้ำไปเนาะ เออแต่ว่าอ่าเราคนไทยเราจะไม่ถอย
ครับ
นะไม่ถอย
อย่างที่แม่ทัพท่านบอกว่า ท่านจะไม่ดำเนินการอะไรก่อนแต่ถ้าทางนั้นลั่นก่อน ท่านก็ไม่คุยอีกแล้วหลวงตาคิดยังไง
เออใช่ใช่บิ๊กกุ้งบิ๊กกุ้งเนี่ยมัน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 โอ้โหนะ มันพูดถูกนะหลวงตาให้กำลังใจเต็มที่เลยเนาะอ่าพลโทบุญสินภาคกลางเนาะ
ครับ
อ่าเขาเป็นอ่าทหารอาชีพ นะทหารอาชีพเป็นนักรบจริงๆเนาะอ่าหลวงตาฟังอยู่เนาะขอให้กำลังใจอ่าบุญสินมันด้วยเนาะ อ่ามันก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันคนหนึ่งเนาะคน นะ
เมื่อกี้นี้เราก็